สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแจ้งโปรโมชั่นดีๆนะครับผมสำหรับผู้หญิงที่ต้องการมาทำผมนะครับผมยืดผมดัดผมนะครับผมหรือว่ายืด volume ต่างๆนะครับผมปกติราคานะครับจะเริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อย บาทเลยนะครับผมจนถึง สี่พันห้าร้อย บาทนะครับแต่ตอนนี้เราจะลดนะครับผมสำหรับยืดผม volume นะครับผมยืดผม volume หรือว่ายืดโคนดัดปลายนะครับเหลือ สองพันห้าร้อย บาททุกความยาวนะครับผม จาก สี่พันห้าร้อย บาทนะครับถ้าแบบผมยาวมากๆอะไรเงี้ย สี่พันห้าร้อย บาทลดเหลือ สองพันห้าร้อย บาททุกความยาวนะครับผม แล้วก็ถ้ามาแพ็คคู่นะครับแพ็คคู่นะครับจัดไปอีกนะครับเหลือคนละ สองพัน บาท นะครับผมทุกความยาวเหมือนกันนะครับผมโอเคนะครับ ส่วน ดัดปลายนะครับดัดปลาย volume นะครับผมถ้ามาแพ็คคู่นะครับจัดไปเลยครับคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจากราคาปกติ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมราคาเริ่มต้นนะครับราคาที่สูงที่สุดก็อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับตอนนี้เราลดเหลือมาแพ็คคู่นะครับฟังดีๆนะครับแพ็คคู่คนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทโอ้โหลดเกินคุ้มนะครับผมที่สำคัญที่นี่ใช้ผลิตภัณฑ์น้ำยาออร์แกนิกด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นยืดตรงนะครับราคาเริ่มต้นที่ สองพัน บาทก็ลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับผมต้องมาแพ็คคู่นะครับถ้ามาคนเดียวนะครับก็ สองพัน บาทนะครับแต่ถ้าต้องการจะทำก็ inbox สอบถามหรือว่าโทรจองคิวเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับผม วันนี้ผมก็มาแจ้งโปรโมชั่นดีๆนะครับเดี๋ยวเราลองไปคิดดูนะครับถ้าสนใจต้องการที่จะทำที่นี่นะครับผมโอเคครับผมไว้โอกาสหน้าผมมานำเสนออะไรใหม่ๆดีๆนะครับเพื่อต้องการที่จะให้คน อยากจะมาทำนะครับผมได้มีโอกาสได้มาที่ร้านของเรานะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
Y U N G O N J Yeah, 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 yeah. แต่ถ้าผ่านคืนนี้ไปฉันกลัวว่ามันจะไม่ทันถ้าเธอไม่เลือกตอนนี้มันอาจจะสายไป โอ้เธอต้องตัดสินใจตอนนี้จะไปก็รีบไป นี่คือรถด่วนขบวนสุดท้ายถ้าหากเธอไม่ทัน อาจไม่มีวันได้ฉันอีกแล้ วสุขุมวิทไปถึงรัชโยธิน มีผู้คนมากมายเข้าหาฉันอยากลองชิม เขาเฝ้าดูตอนที่ฉันน่ะโบยบิน หวังจะเป็นเจ้าของพวกเธอชอบคนใส่ทองจริงนะเรื่องจริงนะ เครื่องบินนะฉันบินไปทุกจังหวัดถนัดอยู่เรื่องเดียวแค่เรื่องเดียว ฉันแค่ทำงานศิลปะ แต่เธอน่ะไม่ทำอะไรสักอย่างไม่สร้างเลยสักตอน แต่เธอกับฉันก็คงไม่ต่างไม่นอนจนสว่างไม่เช้าเราไม่นอน ฉันกับเธอจะได้อยู่ด้วยกันไหม ฉันกับเธออาจอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่ถ้าผ่านคืนนี้ไป ฉันกลัวว่ามันจะไม่ทัน ถ้าเธอไม่เลือกตอนนี้ไม่น่าจะสายไป โอ้เธอต้องตัดสินใจตอนนี้จะไปก็รีบไป นี่คือรถด่วนขบวนสุดท้ายนะหากเธอไม่ทัน อาจไม่มีวันได้ฉันอีกแล้ว ฉันนั้นก็ไม่รู้หรอกเธอ เธอนั้นไม่ยอมบอกเบอร์ ฉันนั้นก็ไม่รู้หรอกเธอ ว่าจะได้เจอกันอีกไหม The welcome to this side Come on to my condo มาไม่มาก็แล้วแต่เธอ มันก็แล้วแต่เธอ yeah, yeah. อย่ารอถึงตอนที่ฉันมาอยู่ คืนนี้เราควรจะมาสนุกกัน ฉันรอเธอได้ไม่นานเท่าไหรอยากสนุกจนเธอต้องบอกว่าหยุดมันจะได้อยู่ด้วยกันไหม ฉันกับเธออาจอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่ถ้าผ่านคืนนี้ไป ฉันกลัวว่ามันจะไม่ทัน ถ้าเธอไม่เลือกตอนนี้ไม่น่าจะสายไป โอ้เธอต้องตัดสินใจตอนนี้จะไปก็รีบไป นี่คือรถด่วนขบวนสุดท้ายถ้าหากเธอไม่ทัน อาจไม่มีวันได้ฉันอีกแล้ว Yeah, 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 oh, my, right, yeah, right, yeah. Why oh, twilight?